คราวนี้ สำหรับจุดปัญหาตรงนี้นี่มันเกิดขึ้นคือในใบรับเงินใช่ไหม
ค่ะ
เราได้เอกสารจากลูกค้ามาได้รับใบรับเงินมาแล้วในใบรับเงินเนี่ย มันก็มีการแนบ บัตรประชาชนด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคราวนี้ อยากจะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยอธิบายหน่อยครับว่าเวลาที่บริษัทของลูกค้าเนี่ยหรือบริษัทของเราเองเนี่ยเวลาจ่ายค่าใช้จ่ายเนี่ย ถ้าเราจ่ายให้กับนิติบุคคล นิติบุคคลก็ต้องออกใบเสร็จให้กับเรา เราได้รับใบเสร็จจากนิติบุคคลที่เขารับเงินเราแล้วเนี่ยเราก็จะเอาใบเสร็จใบนั้นเนี่ยมาเป็นเอกสารในการลงบันทึกบัญชีว่าเราได้จ่ายค่าใช้จ่ายไปใช่ไหมครับ
ค่ะ คือจะต้องขอเท้าความก่อนนะคะว่าเวลาที่เราจะบันทึกค่าใช้จ่ายได้เนี่ยเราจะต้องมีเอกสารการจ่ายเงิน
อืม
อันนี้ก็คือเขากฎหมายกำหนดไว้เลยว่าเราจะต้องมีเอกสารการจ่ายเงินที่แสดงถึงว่าเราได้จ่ายเงินไปจริงๆนะเราถึงจะบันทึกบัญชีค่าใช้จ่ายนี้ได้
ดังนั้นในทางบัญชีถ้าไม่มีเอกสารนี่ลงลงบัญชีไม่ได้อ่าโอเค
ไม่บันทึกไม่ได้ บันทึกไม่ได้เลยนะคะ
คราวนี้ แล้วเราจ่ายให้กับนิติบุคคลเราได้ใบเสร็จมาเป็นหลักฐานลงบัญชีได้
ค่ะไม่ว่าเราจะจ่ายให้ใครก็ตามแต่นิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาหรือใครก็ตามที่สามารถที่จะออกใบเสร็จรับเงินให้กับเราได้เวลาเราจ่ายเงินเนี่ย
อ่า
นะคะเราสามารถที่จะมาบันทึกบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายของเราได้ทันที
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจ่ายเงินไปแล้วให้กับใครก็ตามที่ไม่สามารถที่จะออกใบเสร็จรับเงินหรือเอกสารที่เป็นการแสดงถึงการจ่ายเงินให้กับเราเนี่ย
อ่าเช่น คนขัดรองเท้า
อ่าค่ะ
เอาเอารองเท้าไปซ่อม
ใช่ค่ะ
ขึ้นแท็กซี่
ขึ้นแท็กซี่ค่าแม่บ้านค่า
ค่าแม่บ้านพวกนี้อ่ะ
ค่าทำความสะอาดค่าจัดเก็บเอกสาร
คือ บุคคลพวกนี้เนี่ยเขาคงไม่ออกใบเสร็จให้แน่นอน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วทำยังไงดีครับอย่างเงี้ยเขาไม่มีเอกสารอ่ะทำไง
เราก็ เราก็จะเป็นคนออกเอกสารขึ้นมาเอง
ทำยังไงฮะเราจะออกเอกสาร
โดยออกเป็นใบรับเงิน
เราจะต้องสร้างใบรับเงินขึ้นมาหนึ่งใบ
หนึ่งใบค่ะ
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็ขอเขาถ่ายสำเนา บัตรประจำตัวประชาชน
ก็คือไปถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนของเขาหนึ่งใบ
หนึ่งใบค่ะพร้อมเซ็นสำเนาถูกต้อง
อ่า
นะคะแล้วก็มาแนบกับใบรับเงินที่เราทำขึ้นมา
อ่า
นะคะในใบรับเงินก็ต้องบอกรายละเอียดในนั้นด้วยว่าจ่ายให้กับใครค่าอะไรจำนวนเท่าไหร่แล้วก็เซ็นรับเงิน
จ่ายอะไร อ่า อืมครับ
นะคะเอาสองอันนี้มาประกบเข้ากับคู่ด้วยกัน
ครับ
นะคะ
แล้วใส่ในแฟ้มอะไรครับ
ใส่ในแฟ้มใบสำคัญจ่ายค่ะ
ใส่ในแฟ้มใบสำคัญจ่ายถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษมีชื่อย่อไหมแฟ้มนี้
มีค่ะ
เรียกว่า
Payment Voucher ค่ะ
payment voucher หรือเรียกสั้นๆว่า
พี วี
พี วี นะครับดังนั้นอะไรก็ตามที่จ่ายค่าใช้จ่ายไปต้องมีเอกสารประกอบ
ค่ะ
ถ้า เขาไม่ได้สามารถออกเอกสารให้กับเราเราต้องสร้างเอกสารขึ้นมาเอง
ค่ะ
หนึ่งใบรับเงิน
ค่ะ
สองถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคนที่รับเงินของเราประกบกัน
ค่ะ ประกบกัน
และจึงจะสามารถลงบัญชีค่าใช้จ่ายได้
ได้ใช่ค่ะ
ไม่เห็นคุยอะไรนะ